แอฟ ทักษอรเปิดใจฉีกตัวแอฟที่ทุกคนรู้จักทั้งภายในภายนอก เรียกได้ว่าเป็นการพลิกบทบาทการแสดงก็ว่าได้สำหรับแอฟ ทักษอร หลังจากได้รับบทบาทจากเรียบร้อยแสนดีมาเป็นตัวร้ายตัวแม่ในบทปรางทองจากละครเรื่องแค้น ทางช่อง3โดยผู้จัดมือทองแอนทองประสมโดยสาวแอฟได้เปิดใจถึงละครเรื่องนี้ที่ตนนั้นสนใจและรับบทนี้เพราะพี่แอนเขาให้โอกาสตนแสดงว่าเห็นอะไรบางอย่างในตัวของแอฟก็เลยรู้สึกว่าการที่เขาให้โอกาสและไว้ใจ แอฟก็เชื่อใจไปเกือบ 100% แล้วสำหรับตัวละครปรางทองเรียกได้ว่าฉีกทุกอย่างในตัวแอฟทั้งภายนอกและภายใน ความคิดและภาษากายของตัวละครไม่ใช่แอฟเลยที่สาหัสสุดตั้งแต่ถ่ายมา คิดว่าเป็นการแสดงออกของอารมณ์ทั้งหมดของปรางทองที่ยากคือความซับซ้อนในอารมณ์ของปรางทองที่ต้องใช้พลังและมี layer มากๆการเปลี่ยนอารมณ์กลับไปกลับมาที่มีความซับซ้อน